สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สิบสี่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที แอป แอป เป๋าตัง โครงการคนละครึ่ง ครั้งที่สาม ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่งใบ กรอกข้างหน้ากรอกข้างหลัง กรอกชื่อนามสกุล กรอกรายละเอียด ไม่เกิน สาม นาที ไม่เกิน สาม นาทีเสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ โอ ที พี คือรหัส รหัสส่งมาที่มือถือนะครับ มีมือถือส่งมาใส่เลขลงไป หก ตัว ภายในเวลาที่กำหนด เสร็จแล้ว แล้วมีข้อความขึ้นมาบอกว่าจะรอให้เรารอ สาม วันทำการ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไปลงทะเบียนคนละครึ่งกันยับเพอร์เเพอร์เดน